สวัสดี เออจะว่าไงดีละทำไมพอฉันโทรไปที่ช่องนายแล้วต้องอัดเสียงในเทปด้วยล่ะ จุดจุดจุดช่างเถอะยังไงซะฉันก็แค่อยากเล่าเรื่องที่ฉันเจอมานี่แหละ ฉันชื่อ ภัทระ เป็นชายหนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบเก้า ปีเป็นนักวาดภาพประกอบอิสระ ฉันมีคุณตาคนหนึ่ง เอาจริงเอาจริงแกไม่ใช่คุณตาแท้ๆหรอกแต่เป็นพ่อของเพื่อนสนิทผู้หญิงของฉัน ผู้หญิงคนนั้นเสียไปแล้ว ฉันเลยไปเยี่ยมคุณตาอยู่บ่อยๆ แต่สิ่งที่แปลกคือ ฉันไม่เคยจำอะไรได้เลยเกี่ยวกับการเยี่ยมบ้านหลังนั้น แต่ถ้าไปเที่ยวกับแกที่อื่นฉันก็จำได้ปกติ สิ่งเดียวที่ฉันจำได้จากบ้านหลังนั้น คือคำพูดของคุณตาว่า ห้ามเปิดประตูชั้นใต้ดินเด็ดขาด ตอนแรกฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรนักหรอก จนกระทั่งคุณตาเสียชีวิต ทิ้งพินัยกรรมไว้ให้ฉันพร้อมข้อความหนึ่งว่า ห้ามเปิดประตูชั้นใต้ดินเด็ดขาด อัญประกาศคู่จุดจุดจุดพูดตรงๆนะถ้ามันอันตรายขนาดนั้นทำไมไม่ปิดตายมันไปเลยล่ะ ช่วงนั้นฉันกำลังหมดไฟพอดีเลยตัดสินใจย้ายไปอยู่ที่บ้านหลังนั้นชั่วคราว หวังว่าจะหาแรงบันดาลใจใหม่ๆสำหรับวาดฉากในเกมผีที่ลูกค้าจ้าง ซึ่งก็ไม่ใช่แนวฉันเลย ฉันย้ายของเข้าไปเหนื่อยมากเลยนอนหลับไปทันที จนกระทั่งตอนกลางคืนฉันได้ยินเสียงเคาะเบาๆจากประตูชั้นใต้ดิน ฉันลุกขึ้นไปดูประตูนั้นเก่าและมีแม่กุญแจขึ้นสนิม ดูเหมือนไม่มีใครแตะมันมานานมากแล้ว ฉันรู้สึกแปลกๆแต่ก็ยังไม่กล้าฝืนคำสั่งของคุณตา เลยปล่อยไว้ แต่ทุกคืน เสียงเคาะก็ยังคงดังขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งฉันทนไม่ไหว จึงเคาะตอบกลับไป เสียงเคาะกลับ อัญประกาศคู่จุดจุดจุด มีเสียงเคาะตอบกลับมาจริงๆ ฉันแนบหูลงกับบานประตู เสียงที่ได้ยินคือ หนาว เจ็บ ช่วยด้วย ได้โปรด อัญประกาศคู่จุดจุดจุด ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่ฉันกลับมีความกล้ามากพอจะหยิบกุญแจมาไขประตูนั้น เสียงเปิดประตูไม้เก่า ข้างล่างมีแต่ความมืด แต่ตรงกลางห้องใต้ดินมีขาตั้งวาดภาพเก่าภาพเก่ากับภาพวาด ผีเสื้อ ที่ยังไม่เสร็จวางอยู่ ผีเสื้อตัวนั้นดูคุ้นตามาก บนพื้นมีจานที่เคยใส่อาหารตอนนี้มันเน่าเปื่อย เหมือนมีใครเคยอาศัยอยู่ในนั้น ทันใดนั้น ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบ ภัทระ วาดรูปของเราให้เสร็จสิ เสียงนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาดแต่ฉันนึกไม่ออกว่าเป็นใคร มือของฉันสั่น แต่ฉันก็หยิบพู่กันขึ้นมาและเริ่มวาดต่อ ในตอนที่ฉันวาดเสร็จ ความทรงจำก็ไหลกลับมา ห้องนี้เคยเป็นห้องวาดรูปของฉันกับเพื่อนสนิทคนนั้น เธอมักนั่งข้างๆฉันเวลาวาดรูปเสมอ แต่วันหนึ่งเธอพลัดตกจากบันได และเสียชีวิตต่อหน้าฉัน ขณะที่ฉันกำลังวาดผีเสื้อตัวนี้อยู่ ความเศร้าความเสียใจทำให้ฉันปิดกั้นความทรงจำนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ฉันร้องไห้ออกมา และในตอนนั้นเองฉันรู้สึกเหมือนเธอกอดฉันไว้ กอดอย่างที่เคยทำ ใช่ เทปนี้คือสิ่งที่จะเตือนฉันว่าอย่าลืมเธอ อย่าลืมวันนั้น